อย่าลืมพาน้องสะใภ้มาฝากพี่ด้วยนะ
ขอบคุณพระเจ้าพระยาค่ะ
แต่เจ้าพี่ไม่ต้องเอาใครมานะเพคะ ไม่ต้องเอาใครมาฝากหม่อมฉัน
โอ้องค์หญิงไม่ต้องกลัวหรอกอย่างพวกท่านเขาไม่เอาใครเอาใครมาฝากองค์หญิงหรอกมีแต่เข้าไปเอาข้างหน้า
เจ้าพี่
พูดจาอะไรอ่ะ
หม่อมฉันก็ว่าล้อเล่นโชคดีนะเพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่
ฉันจะรออยู่ที่เมือง
รีบออกเดินทางพร้อมกัน
ยินดีด้วยองค์หญิงฉากเดียวสบายแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเสด็จพี่ก็เชิญเสด็จเถิดพี่ค่ะก็หมอจะติดตามไป
โชคดีพะยะค่ะ
บอกน้องรัก รุ่งสุริยา เอ๋ยมุ่งหน้าไป บอกน้องรักรุ่งสุริยา
เชิญเจ้า
เอ๋ยมุ่งหน้าไป
ไอรอนแมนจะห่อแล้ว
ออกเดินทางดังใจหมายเอ๋ย ไป ข้างหน้า
เชิญเสด็จพระพุทธเจ้า
เสด็จพี่เป็น
โทนี่สตาร์
จริงๆเลย
กระหม่อม จะทำตามพระบัญชาของเสด็จพี่ทุกคำ
ไปด้วยกัน
เชิญเสด็จเถิดพระยาค่ะ
เหาะเหาะด้วยได้ไหมไอรอนแมนผมฉันอยากเห็นมากเลยอ่ะ
สุริยา ไปกับพี่ เจ้าอย่าขัดใจ เอ่ยพระเชษฐา น้องอย่าขัดใจ เอ่ยพระเชษฐา
จะตามคำพระบัญชาเออ
ดีมาก
ย องค์ภูมิ เดินทางเสด็จพี่
และแล้วราชบุตรรุ่งสุริยาครับรับบทโดยพระเอกน้องปิ๊ก